โอเค สวัสดีทุกคน ก็กลับมาอีกแล้ว กับ part ที่สี่ ตอนนี้เราก็นั่ง เอ้ย เราก็นั่งอยู่หน้า กองฟืน กองไฟโง่ๆ โอเค ช่างมัน ซึ่ง เอ่อ เราไม่ได้เล่น มานานแล้ว ไม่ใช่สิ อย่าว่าไม่ได้เล่นนาน เราไม่ได้อัดเซิร์ฟนี้ เออ นานแล้ว ซึ่ง อ่า ผมได้ไปเล่นรอบนอกมานิดหน่อยนะ ก็ไปฟาร์มไม้ฟาร์มหินมาส่วนหนึ่ง จะได้ไม่ต้องแบบไปตัด นะ ให้เสียเวลา ซึ่ง อ่า part นี้ ผมอยากจะแบบได้สัตว์เลี้ยง มาอยู่ที่บ้านสักตัวสองตัวอย่างนี้ ผมอยากมีสัตว์เลี้ยง ใช่ ผมอยากจะทำฟาร์มสัตว์เล็กๆของเรา แต่ตอนนี้คือผมยังคิดไม่ได้เลยว่า ผมจะเอามันมายังไง และผมจะไปหาที่ไหน เอ่อ แต่ผมคิดว่าผมถ้าเกิดผมกลับไปทางหมู่บ้าน ถ้าเกิดเอาหญ้าล่อได้ก็ มันกลับมาได้แหละ เดี๋ยวต้องดูก่อน อ่า ซึ่งเราจะใช้ข้าวที่เราปลูก เอาล่อมัน ใช่ จึ๊บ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  โอเค ข้าวที่เราปลูกจะอยู่นี่ เราจะเอาไปด้วย ประตูปิดด้วย โจรเข้าบ้าน โอเค ซึ่ง เอ่อ skin skin ผมหาย โอ้ skin หมีที่น่ารักของฉัน มันหายไปแล้ว ไม่รู้ผมไปทำอะไรมัน แต่ก็ช่างมันนะครับ โอเค ผมกลับมาแล้ว อืม เราจะต้องไปหมู่บ้าน แถวนี้มีสัตว์ไหมวะ เฮ้ย แถวนี้มี มีหมู หมูกินแอปเปิลป่าวะ กินเปล่า หมูมันไม่กินอ่ะ มันกินแครอทอ่ะ เราจะมันกลับยังไงอ่ะ อ่า วัวไหมอ่ะ มีวัว เรา เฮ้ย วัว วัว มันกินป่าวะ ทีนี้วัวมันไม่กินแล้วเหรอ เฮ้ย มันก็สนใจนี่ ไป เราจะพาพวกนายกลับบ้านกัน สี่ตัวนาย ตามมา ตามมา เร็วมาเร็วมาเร็ว สี่ตัวเนี่ยแหละ ไปไปไป เราจะใช้วิธีการล่อ แบบนี้จนกว่าเราจะถึงบ้านของเรา โอ้ เราอาจจะได้ตัวที่ห้ากลับไปด้วยเนี่ย ไปไป มาครบปะเนี่ย มามามา มึงปิงอะไรเนี่ย โอ้โห เซิร์ฟปิง ให้ตายสิ อย่านะ ฉันจะต้องพาพวกนายกลับบ้าน มามา ไป เราจะไปอยู่บ้านใหม่กัน มาลงมาลงมา โอเค ให้มันอยู่แถวบ้านเราไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาจัดการเรื่องพวกนี้ โอเค เราลอกกันมา ได้หมดทุกตัว ให้มันอยู่แถวบ้านเราไปก่อน โอเค ซึ่ง อ่า ตอนเช้าแล้ว เราจะทำการ อ่า คราฟ รั้ว ใช่ เราจะคราฟรั้วกัน โอเค รั้วทำยังไงเอ่ย ผมก็ลืมหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย นานถึงขนาดว่าจำไม่ได้ เอ่อ นะ ผมต้อง ทำอย่างนี้ เราจะได้มา ยี่สิบสี่ โอ้โห ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเราต้องรีบออกไป เพราะว่าไอ้พวก สัตว์พวกนี้มันจะหนีกลับบ้านกัน มันจะหนี มันจะเดินไปมั่ว ดูสิ มันหายไปแล้วอ่ะ มา ลงมา โอเค ลงมา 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 มานี่ พวกนี้จะไปไหนกันน่ะ ฮะ พวกนี้ต้องอยู่กับฉันนะ อ่า เราจะเซต กรง ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น ที่อยู่ของวัว เราจะทำเล็กๆไปก่อน มานี่ โอเค เราจะไปลอกอีกพวกหนึ่งมา โอ้ แกะตัวนั้นมันขึ้นไปข้างบนทำไมน่ะ เราต้องล่อมันลงมาก่อน ลงมา เราไม่อยากจะให้มันขึ้นไปแหละ มันจะหนีกลับบ้านกัน แล้ววัวที่เหลือสามตัวมัน โอเค อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง มันกำลังจะขึ้นเขาไป โอเค ช่างมัน รอมานี่ รอมานี่ โอเค เดี๋ยววัวกับแกะก็จะอยู่ห่างๆกันหน่อย อยู่ติดกันไปเลยดีกว่า เราจะดันไปนู่น เราต้องอยู่คนละคอกกัน อืม โอเค เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาย้าย ฉันต้องไปตามเพื่อนนายอีกตัวมา โอ้ไม่ มันจะหนีขึ้นไปแล้ว มานี่ เราจะไปไหน โอเค มา มา มาเข้านี่ โอเค เข้ามา เดี๋ยวจะตีทำไมวะเนี่ย โอเค เราก็จะให้มัน ผสมพันธุ์กัน จุ๊บ จุ๊บ โอเค โอเค เจ้าพวกนี้มีลูกแล้ว อ่า ซึ่งเจ้าวัวพวกนั้นผมจะไม่ตามแล้วนะ เพราะว่าเรามีแค่สองตัวเราก็ให้มันผสมพันธุ์กันได้แล้ว ต่อไป อ่า เราจะ เราอยากได้บ้านมันอะ เราอยากจะให้มันมี เอ่อ บ้านสักหลังหนึ่งนะ อ่า ไปดูซิ ว่าเราจะสร้างอะไรได้บ้าง เราจะสร้างเป็นบ้านโง่ๆให้มัน โอเค แต่ที่จะแบบนี้คือ โอ้ย มัน มันดูไม่เป็นหินเลย เพราะว่า มันหญ้ามันกบหมดแหละ โอเค เราต้อง เอาอย่างนี้ซะหน่อย เอ้ย ไม่มีพั่วเลย เดี๋ยวถางหญ้าออกสักหน่อย อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำหลังคา ชึบ เหลือสองอัน อ้าว โอเค อย่างนี้เลยละกัน <laughs> มาเราเอ่อ ก็มีนี่หว่าแต่แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเค ทีนี้ก็นี่ไม้เราก็เอามาทำอย่างนี้แทน โอ้ไม่ มันขาดอันนึง อ่า เราจะต้องตัด โอเค ตัดข้างๆนี้ก่อนก็ได้ ไม้นี้มันทำได้ โอเค ให้มันเป็นทรงหลังคานิดนึง โอเค และตรงพวกนี้เราจะทำยังไงดี ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรา อ่า โอเค เรามีเทียนนี่หว่า เรา ปักมันไว้ ไม่ให้มันมืดเกินไป เอ่อ แต่ตรงกลางจะติดยังไงวะเนี่ย โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค ซึ่ง อ่า เราก็ได้ อ่า บ้านสัตว์เลี้ยงของเราเป็นอันที่เรียบร้อย โอเค แล้วก็จังหวะนี้เราก็ถมดิน ไปด้วยเลยแล้วกัน จุ๊บจุ๊บ อู้ ซึ่งแตงโมเราก็โตแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ ไม่ ฉันทำอะไรลงไป ฉันไปทำแตงโม โอเค ซึ่งเราก็ได้แตงโมแตงโมมาแล้ว ซึ่งเราก็มีบ้านสัตว์เลี้ยง เล็กๆน่ารัก อืม โอเค ช่างมัน เราจะไม่เพิ่มเติม เดี๋ยวเราค่อยขยาย อี พี หน้า อู้ นี่ก็โตแล้วเนี่ย แต่คือผมไม่รู้ผมจะเก็บไปทำไม <laughs> เก็บไว้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ยังนอนไม่ได้ โอเค ซึ่ง อ่า ถ้าเกิดเป็น อ่า อี พี ต่อไปนะ ผมจะ อ่า ขยาย อ่า ฟาร์มนะ ผมจะทำขยาย เป็นที่อยู่สัตว์เลี้ยงของผมนะ ซึ่ง ซึ่ง อ่า ทำไมถ้าเกิดถามว่า อ่า ทำไมไม่ทำ อี พี เลย เออ ทำ อี พี เดียวไปเลย อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ผม เอ่อ ผมยังไม่ได้นอนเลย ผมตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยสิบโมงอะสิบโมงเช้าแล้ว ผมยังไม่ได้นอนเลย เล่นเกมเยอะไปหน่อย ซึ่งง่วงแล้ว ผมก็เลยแบบมาอัดสั้นๆก่อน ไหนจะตัดต่อรอ render คลิปอีก ไหนจะต้องตัดรูปอีกนิดหน่อยนะ มันกว่าจะเสร็จก็ตีซะชั่วโมงนึงอะไปอย่างต่ำอะไรอย่างเงี้ย โอเค ซึ่ง part นี้ก็เอาไว้แบบสั้นๆ เออถึงว่าสั้นนะ มีสัตว์เลี้ยงมาสองชนิดแล้วก็โอเค ต่อไปก็น่าจะมีไก่และหมูแหละ โอเค ซึ่งอ่ะสำหรับ part นี้ก็ไอเคียรถ เออ ช่างมัน ขออภัยในคำหยาบ <laughs> มีรถผ่าน มีรถผ่าน กำลังจะบอกปิดคลิปพอดีเลย โอเค ซึ่งอ่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ซึ่งเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมาขยายนี่กันดีกว่า แล้วซึ่งพวกสัตว์เลี้ยงเดี๋ยว เดี๋ยวผมคิดดูก่อนว่าผมจะจับมาไว้เลยหรือว่าจะถ่ายตอนจับมาด้วยดีกว่านะ ซึ่งไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไป โอเคสำหรับ part นี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมใน อี พี ที่ห้านะผม โอเคสำหรับ part นี้ ไปละ บ๊ายบาย นี่นี่ยืนหน้าฟาร์มแตงโมไปละ